สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ แปดสิบสี่ คารีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ แปดสิบสี่ CARCENTER นะคะ สาขากาญจนาภิเษกหรือศูนย์รวมรถเดอะเบสให้เช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาใจสาวก Mazda เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะหยกจะมารีวิว Mazda ที่เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็ช่วงล่างอะไรต่างๆ ก็คือไม่ต้องซ่อมเพิ่มเลยนะคะ ก็คือเป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นตัวนี้เลย นี่แสดงเป็น Mazda สาม นะคะ สองจุดศูนย์ นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบห้า ค่ะ โอเค เรามาดูในส่วนของตัวเรือนภายนอกของเขากันก่อนดีกว่านะคะ ตัวเรือนภายนอกก็จะเป็นสีน้ำตาลเทาๆแบบนี้เลยนะลูกค้า แล้วก็ขอบอกเลยว่าสีนี้สวยมาก ดูแบบผู้ดีมากเลยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็สภาพเนี่ยไม่มีแทบไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลย แล้วก็ไม่มีร่องรอยการชนอะไรเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ โอเค ถึงด้านหน้าแล้วนะคะ นี่รูปร่างหน้าตาของเขาก็จะตามสไตล์มาด้าเลยนะคะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะก็จะเป็น แอล อี ดี Projector นะคะโฉบเฉี่ยวขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ระบบไฟอะไรต่างๆ เขายังใช้งานได้ปกตินะลูกค้า แล้วก็ไฟหน้าอะไรต่างๆนะคะ สภาพก็คือไม่มีร่องรอยการขูดนะลูกค้า สภาพถือว่าสวยงามเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีไฟ daylight แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ นี่แล้วก็ตรงส่วนนี้นะคะก็คือแบบว่าตำหนิเนี่ยน้อยมากเลยลูกค้าแทบไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ระบบไฟฟ้า ระบบอะไรต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ปกติดีนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าของเขานะคะ นี่ก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมเป็นขอบๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสวยงามยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วก็ตรง ด้านหน้าเนี้ยคือไม่มีร่องรอยการขีดข่วน ไม่มีร่องรอยการขูดเลยลูกค้า คือสวยงามมากสมกับเป็นรถบ้านมือเดียวจริงๆนะคะ แต่อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่เราจะขัดล้างเคลือบแก้วขัดสีให้อย่างสวยงามเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อของเขากันนะคะ นี่อันนี้ล้อนะคะก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจาก Mazda เลยลูกค้าก็จะเป็นแม็กสีดำสวยงามมากเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ แล้วก็รอยขูดแม็กรอยขูดแม็กเนี่ยคือไม่มีเลยลูกค้า สวยงามมากแต่อาจจะมีดอกเขาเรียกว่าอะไรนะแม่ชีแม่ชีแบบว่าเต็มล้อไปบ้างนะคะ เป็นช่วงฤดูกาลของเขานะคะ แต่เดี๋ยวเราจะปัดกวาดเช็ดฝุ่นให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ยางคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ ขอบอ่ายางคันนี้ก็จะอยู่ที่ ขอบ สิบแปด นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของปียางก็จะอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ก็ถือว่ายังใช้ได้อีกยาวๆเลย แล้วก็ดอกยางของเขาเนี่ยก็ยังแน่นสมกับเป็นปีใหม่จริงใช้ได้อีก สองถึงสาม ปีเลยลูกค้า บอกเลยว่าใครหาอยู่คือคุ้มค่าคุ้มราคามากรถบ้านมือเดียวพร้อมใช้งานขนาดนี้นะคะ แล้วก็ราคายังเบาอีกด้วยลูกค้า โอเค แล้วก็มาในส่วนของภาษีนะคะ ภาษีก็จะหมดที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ปี หกห้า แล้วก็ แบบว่าใครมาซื้อหลังจากนี้ก็เราก็ต่อภาษีให้ฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฟิล์มฟิล์มนะคะ คันนี้ก็คือติดฟิล์มดำรอบคันแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือไม่ต้องไปติดเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็มีพี่กู Inspection มาการันตีให้ด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ คันนี้กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยขอบนิดนึงนะคะ ขอบสีดำๆนะคะ ซึ่งตำหนิเนี่ยอาจจะมีร่องรอยแบบว่าเล็บข่วนบ้างเล็กๆน้อยๆนะลูกค้าเป็นร่องรอยตามการใช้งาน แต่ก็ไม่น่าเกลียดเลยยังถือว่าสวยงามอยู่นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ให้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มาในส่วนของประตูนะคะ นี่ประตูก็คือตกแต่งขอบด้วยโครเมียมพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็สวยงามมาก ตรงประตูเนี่ยไม่มีร่องรอยการ เฉี่ยว ไม่มีร่องรอยการขูดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดประตูไปดูเม็ดอาร์คด้านในของเขากันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไง นี่ เปิดออกมาแล้วนะคะ นี่จะเป็นสายกล้องนะลูกค้า นี่ แต่เปิดออกมาแล้วนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ยางอันนี้ก็คือไม่ได้ย่นไม่ได้เหี่ยวแต่อย่างใดนะคะ ยางก็ถือว่ายังแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนั้นนะคะรอยน็อตนั้นนะคะ ก็อาจจะมีร่องรอยการขันบ้างเล็กน้อยนะลูกค้าเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ เพราะว่ารถมันก็ถือว่าเก่าอยู่นิดนึงนะคะ เพื่อไปเก็บสีแบบว่าให้มันสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของด้านข้างประตูค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าสีดำแทบทั้งแทบทั้งแถบเลย แล้วก็ตกแต่งด้วยสีเงินตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังๆตัดกับด้ายแดงด้วยนะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยลายเคปล่าสวยมากแล้วก็สปอร์ตมากลูกค้า แล้วก็ตรงสภาพตรงนี้เนี่ยคือเหมือนแบบเหมือนใหม่เลย แทบไม่มีร่องรอยการขีดข่วนตรงเบาะตรงหนังอันนี้ไม่มีรอยขาดแต่อาจจะมีร่องรอยการ แบบว่าข่วนนิดนึงตรงลายเคปล่านะคะ แต่ก็ถือว่ายังสภาพโอเคเลยสวยเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเขากันบ้างดีกว่า นี่ เปิดกันให้เห็นเลยลูกค้าว่าเราไม่ได้โกหกนะคะ นี่สวยงามจริงๆลูกค้า เรียงตัวกันแบบว่าเม็ดสวยเลยนะคะอ่า แล้วก็ยางอันนี้ก็ค่อนข้างยังแน่นอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของน็อตด้านหลังนั้นนะคะ ก็ไม่มีร่องรอยการขันเลยนะลูกค้า แล้วก็มีสีจากโรงงานแต้มอยู่เห็นไหมคือสวยงามมาก โอเค แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็สภาพการใช้งานของเขานะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยลูกค้า ไม่มีร่องร่องรอยการขาดนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนอีกเช่นกันนะคะ สมกับเป็นรถบ้านมือเดียวจริงๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเขากันก่อนดีกว่านะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยเป็น Mazda แบบว่าเท่ๆแบบพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ เริ่มแรกเลยนี่เสารับเสารับสัญญาณก็เป็นแบบครีบฉลามแล้วก็คือบ่งบ่งบอกถึงความทันสมัยมากๆ แล้วก็เพิ่มความเท่ให้กับตัวรถอีกด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีไฟเบรกดวงที่ สาม ให้ด้วยตรงนี้นะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนให้ หนึ่ง อันนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงบูมเมอแรงแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น แอล อี ดี ด้วย แล้วก็ขอบอกเลยว่าระบบไฟ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายหรือว่าไฟเบรกดวงที่ สาม ก็ติดนะคะ ยังระบบยังใช้งานได้อยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของ อ่าของตกแต่งอะไรแบบนี้นะคะ เช่นตามาสด้าอะไรต่างๆ ก็ตกแต่งด้วยโครเมียม แล้วก็สภาพด้านหลังตรงนี้ก็คือไม่มีร่องรอยการบุบ ไม่มีการขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์กันชนนะคะ คันนี้มีด้วยกันถึง สอง จุดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีนี่มีไฟทับทิมมีอะไรให้ด้วย แล้วก็พร้อมตกแต่งด้วยท่อคู่แบบเท่ๆเลยลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดท้ายของเขากันดูนะคะ นี่ท้ายก็เปิดง่ายมากลูกค้าแค่กดปุ่มเองนะ แล้วก็ยกขึ้นนิดนึงนะคะ นี่รูปร่างหน้าตาท้ายเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ฝาท้ายหลังก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ แต่อาจจะมีรอยขันน็อตตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ แต่ตรงด้านนี้ก็คือไม่มีรอยขันเลยลูกค้าสวยงามมาก แล้วก็ฝั่งนี้อีกเช่นกันนะคะ ฝั่งนี้ก็คือด้านนี้นะคะ ไม่มีรอยขันเลยอ่าแล้วก็ในส่วนของด้านในนะคะ ก็จะกว้างขวางแบบนี้เลย แต่ที่เห็นแบบนี้นะคะ เราเอาที่รองไปล้างให้อยู่นะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ๊ะคันนี้จะไม่มีให้หรือเปล่า มีให้ครบชุดนะคะ แถมยังมียางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงให้ด้วยนะคะ ขอบอกเลยว่ารถบ้านมือเดียวอุปกรณ์ครบชุดนะคะ ใครกำลังตามหาอยู่ก็คือห้ามพลาดเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูออปชันด้านในกันก่อนดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ โอเค เข้ามาในรถแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนอื่นเลยขอสตาร์ทรถนิดนึงนะคะ คันนี้ก็จะเป็นแบบว่า push start นะคะ แบบทันสมัยเลยลูกค้า นี่สตาร์ทรถแล้วเรียบร้อยนะคะ ดูจากสีภายในอ่ะลดเสียงก่อนนะคะ เสียงดัง นิดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากสีภายในกันก่อนนะคะ สีภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเบจด้านบนนะคะ แค่ตรงเพดานนะคะ แล้วก็สภาพด้านในตอนนี้ถือว่าใช้ได้นะเลยนะลูกค้า ถ้าลูกค้าแบบ ว่าไม่ติดแบบว่าที่มันแบบว่าตรงเพดานมันแบบว่ามีร่องรอยการใช้งานเนี่ยก็คือคันนี้คือสวยเลยลูกค้า เพราะว่ามันเป็นรถบ้านมือเดียวนะ ลูกค้าแล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างๆ ระบบอะไรต่างๆ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็โทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วนะคะ นี่แล้วก็มีตรงนี้เด้งออกมาจากตรงคอนโซลด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านขวามือหยกนะคะ นี่เป็นไฟฟ้าหมดเลยลูกค้า แล้วก็ระบบอะไรนะคะ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ แล้วก็ตัดกับสีเงินนะคะ แล้วก็แถมมีลาย Kevlar ตรงแบบว่าคนขับด้วยนะคะ ซึ่งเท่มากแล้วก็ตรงสภาพตรงคอนโซลเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย สภาพยังดูสวยอยู่เลยนะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยการขาดไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ media นะคะคันนี้ก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็สามารถฟัง เอ็ม พี สาม ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์สองช่องนะคะ แล้วก็ นี่ตกแต่งด้วยขอบเงินนะคะ ตรงตกแต่งก็คือสวยงามมากไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาปรับแอร์แบบว่าทดสอบแอร์กันหน่อยว่ามันจะเย็นไหมนะคะ อ่าที่นั่งอยู่ตอนนี้นะคะนี่ก็ยังเย็นๆอยู่นะคะ ยังแบบว่าถือว่าโอเคเลยใช้ได้ไม่แบบว่าไม่ร้อนแอร์แบบว่ายังใช้งานได้ปกตินะคะ อ่าเบานิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็สามารถเสียบแผ่น ซี ดี ได้ลูกค้า แล้วก็ ดี วี ดี ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็สามารถแบบว่ามันเป็นเว้าลงไปนะคะ สามารถใส่เศษเหรียญได้นะคะ แล้วก็กระเป๋ากระเป๋าตังอะไรก็ใส่ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็สภาพเนี่ยก็ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนไม่มีรอยถลอกอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็ถือว่าขับง่ายสะดวกสบายนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของแบบว่าของตกแต่งเกียร์ตรงนี้นะคะ ก็สวยงามมากลูกค้าเป็นสีดำเงาๆเลยนะ แล้วก็ซึ่งไม่มี ร่องรอยการถลอกเลยลูกค้า แต่อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นที่ปรับมีเดียนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คระบบกันดูว่าสามารถใช้ได้ไหมนะคะ นี่ยังสามารถใช้ได้นะลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะมี Navigator ให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเสียงจากตรงนี้ว่าได้ไหมนะคะ นี่ ยังใช้งานได้ปกตินะลูกค้า โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้ถึงสองแก้วเลยลูกค้า แล้วก็เบรกมืออะไรนะคะ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่พักแขนนะคะ ตรงนี้สามารถเปิดออกมาได้นะคะ แล้วก็วางของได้อีกนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ สามารถเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะลูกค้า แล้วก็ ยู เอส บี ได้ แล้วก็มีที่จุดบุหรี่ด้านในให้ด้วยนะคะ อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงเรือนไมล์อาจจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปประแจนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ก็คือบอกว่าให้รถคันนี้นะคะ ไปเข้าศูนย์ได้แล้วอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไปเข้าศูนย์ปุ๊บไอสัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะหายไปเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องกังวลเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของเบาะนะคะ เบาะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังเลยนะ ลูกค้าแล้วก็ตัดกับด้ายแดงนะคะ ซึ่งสภาพเบาะตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยลูกค้าเบาะหนังไม่มีการขาดไม่มีการอะไรเลยนะคะ แต่อาจจะมีรอยเปื้อนสีอ่าขาวๆนิดๆนึงๆนะคะ ไว้เป็นร่องรอยการใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของเพดานด้านบนตรงนี้นะคะ นี่ระบบไฟอะไรยังใช้งานได้ปกตินะลูกค้าเห็นไหมนี่ยังปิดปิดเปิดเปิดได้ปกตินะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะคะ ก็คือไม่ต้องซื้อออปชั่นเพิ่มเลยนะคะอ่าแล้วก็คันนี้มีไฟไหมน่ะเปิดออกมาตรงนี้นะคะ มีไฟแล้วก็ตรงนี้นะคะ อาจจะมีแบบว่า ยันสักมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือพระอาจารย์ลงอักขระมาให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าไม่ต้องเข้าวัดเพิ่มเติมเลย ครบพร้อมขับจริง ๆนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนตำหนิที่ว่านั้นนะคะ มันก็จะอยู่ตรงเพดานตรงนี้นะคะ อาจจะมีร่องรอยการขีดเขียนของเด็กๆบ้างเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการขับขี่เลยลูกค้า ถ้าแบบมองเผินๆก็แบบ อาจจะมีเอ๊ะนิดนึง แต่ก็แบบว่ายังใช้งานได้อยู่นะคะ ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเขากันบ้างดีกว่าว่าจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาด้านหลังแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรเลยนะ ลูกค้าก็สามารถนั่งได้สามคนแบบไม่เบียดนะคะ แล้วก็เบาะหลังนะคะ ก็เป็นเบาะเช่นเดียวกับด้านหน้าเลย เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็ตัดกับด้ายแดงนะคะ แล้วก็สภาพด้านหลังก็คือเช่นเดียวกับด้านหน้าอีกเช่นกัน ก็คือไม่มีร่องรอยการขาดนะลูกค้า แล้วก็เบาะอันนี้นะคะ สามารถเปิดออกมาได้นะคะ เป็นที่พักแขนแบบสบายๆเลย แล้วก็มีวางแก้วน้ำให้ด้วยถึงสองแก้วเลยนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของเบาะหลังตรงนี้ก็ถ้าไม่ต้องการต้องการเก็บของเพิ่มอะไรก็แล้ว แต่ก็สามารถพับลงมาได้นะคะ โอเค แล้วก็ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าสภาพค่อนข้างสวยงามเลยนะ ลูกค้าแล้วก็กว้างขวางด้วยก็คือ ขอย้ำกันอีกทีถ้าใครตามหาก็คือห้ามพลาดจริงๆคันนี้เพราะว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะลูกค้าแล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างๆ ถือว่าครบชุดเลยนะคะ แล้วก็ระบบเกียร์ระบบเครื่องหรือว่าระบบช่วงล่างอะไรต่างๆนะคะ ก็ยังใช้งานได้ดีเลยนะคะ ไม่ต้องซ่อมเพิ่มไม่ต้องส่งซ่อมก็คือพร้อมใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดฝากระโปรงของเขากันเลยนะคะ เอ๊บ นี่ฝากระโปรงก็ค่อนข้างหนานิดนึงนะคะ แต่ก็สามารถเปิดได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณผู้หญิงทั้งหลาย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวเครื่องกันก่อนดีกว่า นี่ตัวเครื่องนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Mazda เลยลูกค้า แล้วก็ขอบอะไรต่างๆ เห็นไหมว่าไม่มีรอยแตกเลยนะ คือเครื่องสวยงามมาก แล้วก็เป็นเครื่อง Skyactiv ด้วย นั่นก็คือเครื่องประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของนี่ฝากระโปรงตรงนี้นะคะร่องรอยเห็นไหมว่าตาสัญลักษณ์ Mazda ยังเห็นชัดอยู่เลยนะ ลูกค้าแสดงว่าเนี่ยของจริงนะคะ ของเดิมเดิมเดิมจากโรงงานเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นยังเป็นแบบว่าทรงกลมอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูมุมนี้กันบ้างนะคะ มุมนี้นะคะอาจจะมีร่องรอยการขันน็อตมาแล้วนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บอะไรนะคะ แต่ก็คือ ละรับประกันเลยนะคะ ว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักจมน้ำไฟไหม้อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยนะคะ อ่ามาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็มีร่องรอยอีกเช่นกันนะคะ ก็ไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อให้รถมันสภาพสวยงามขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะคันนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง สองพัน ซีซีค่ะ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยราคาแล้วก็การรับประกันกันด้านหน้าเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว Mazda สาม นะคะ สองจุดศูนย์ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบห้า ค่ะ นี่บอกเลยว่าใครกำลังตามหาอยู่ห้ามพลาดเลย รถบ้านมือเดียวนะลูกค้า แล้วก็รถด้านในก็คือแทบไม่มีที่ติเลย ด้านนอกก็แทบไม่มีที่ติเช่นกันนะคะ ช่วงล่างดีเกียร์ดีอะไรดีหมดนะคะ แล้วก็เลขไมล์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองลูกค้าถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้รถแบบรถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็เลขไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็สามารถเก็บของได้เยอะเลยนะคะ ช่วงล่างก็ดีแล้วก็เครื่องเนี่ยแถมเครื่องยังแบบ สองพัน อีกด้วยนะคะ ก็ถือว่าเครื่องแรงเลยนะคะ แล้วก็สำหรับการรับประกันนะคะ ทาง แปดสิบสี่ ค่ะของเรานะคะ ก็มีรับประกันเครื่องนะคะ รับประกันเกียร์นะคะ ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก หนึ่ง เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศเลย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ขนขบวนของแถมมาให้ลูกค้าอย่างคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ เช่นเติมน้ำมันเต็มถังนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนไส้กรองนะคะ แล้วก็ขัดล้างทำความสะอาดให้เหมือนใหม่เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็มีพี่กู Inspection นะคะ มารับประกันให้อีกแรงนะคะ ว่าคันนี้นะคะจะไม่มีอุบัติเหตุหนักหรือว่าจมน้ำหรือว่าไฟไหม้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามการจัดไฟแนนซ์นะคะ สอบถามการผ่อนนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถที่ลูกค้ากำลังตามหา หรือว่าใครอยากจะดูรถรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ แปดสิบสี่ CARCENTER นะคะ แล้วรับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ไว้ทำความสะอาดรถให้รถเหมือนใหม่ตลอดเวลานะคะ รับเพิ่มไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.